อ๋อ
เป็นลูกหลานของเพิ่น
เออ
ไปบ้านเราให้รำถวายให้ไปเรียนรำเลยเพิ่นสิจัดงานให้
อยู่อยู่วัดหันแม่นอันองค์ปู่องค์ย่าว่ะ สีฟ้าสีรุ้งตอนแม่นบ่บ่แม่นสีฟ้าแม่นบ่
ผสม
ผสม
จั่งใดก็
เขาก็บ่ฮู้จักเนาะ
อันนั้นน่ะตัวเฮ็ดเวียกว่ะ
แต่ว่าเวเวลาเวลา
เอาเขาเจ้าอันนั้นโทรมา
เวลาแนมแนมตานะ
อยู่ฮันเฟอร์
ตอบแชทว่ะ
บ่บ่ให้ไป อิหยังจั่งใดวะ
มีฮอต เค พี เอ็น เอ้ย เค พี ไอ ซั่นดอก เค พี เอ็น
เวลาแนมตานะเห็นบ่
ก็อยากให้อั่นไป
ฮะ
จั่งใดวะเบิ่ง
เวลาแนมตาหรือว่าเราไปสถานที่แบบเห็นบ่เจ้าพาเราไปนะ
คอมเบิ่งหยังให้เขานะเกี่ยวกับแบบเอาลูกค้าดึงลูกค้าหยัง
มักนาวแตกเหงือกเหงือกเหงือก
น้องคำแสงกันต่อ
อื้อ
อยู่
คือมันมีแนวนะ
อยู่หลักแปด
แม่นหยังวะเกี่ยวกับหยังวะ
บ่รู้เลาบอกว่ามื้ออื่นห้าโมง
ดวงแบบคล้ายๆว่าบุญที่ตัวสร้างมา
ฮะ
เลาบอกว่า
มันมัน
เฮาก็
มื้ออื่นห้า
ฮอดเวลาที่
มีคือกันไอ้ตาแต่ว่าแต่ว่าของเฮาอะ
โมงแล้วให้เขามาเบิ่งซั้นว่าเป็นจั่งใดแล้ว ลมนำอ้ายแล้วว่าซี้แหละ
มันยังบ่ฮอดเวลา
สัวกูหั้นนะสายแบบดึงพวกนี้ไปเฮ็ดบุญหมดเลย
บ่เลาบ่อยากเฮ็ดมันย้านมันเมื่อยน่ะ
เฮ็ดเวียกมันก็ต้องเมื่อยอยู่แล้ว
กูนะ
จะจะเก็บ
นะ
บ่ คือแบบว่า คอยก็แม่นแต่ว่า อายุอายุส่ำนี้ยังบ่ฮอดเวลาของเจ้า
ตัวไปเออ
เดี๋ยวฮอดมื้อหนึ่งเดี๋ยวฮอด
ไผเว้า
มื้อเวลาของเจ้าแล้วเจ้าคิดแบบนั้นเอง
ไผบอกตัว
ความหมายหั้นนะว่าสู่ฟัง
เออ บ่มอง
เนาะ
บ่จิมองหันแสงแน่นอน
เว้าอีก
ไอเห็นแล้วแสงตู่จ้าแห่งมื้อนั้นแหละเป็นมื้อที่แบบนิมิตไอออก แต่ผัวก็สิแบบว่าสีแบบไฟโบอันแจ้งหั้นนะ <laughs> ไฟหรี่ <laughs> เออจิมองเลิศเลย
โอ้ หอนท้องนะ อดเอาเด้อ
แต่ตู่อยู่นำพ่ออ้ายนะอันตู่แบบ
ได้อันนี้ถ้วยห้องไอ้ตามอ่ะ
ของตัว
ของเฮาอันนี้นะ
และถ้วยสีฟ้ากูหั้นนะกูต้องได้ไปเก็บคืนเพราะว่าตอนนี้กูบ่เห็นจักอันเลยกูซื้อมาห้าใบ
เมื่อคืนนี้ก็เห็นให้เจ้าแล้วเจ้าไปทิ่มห้องเอมี่เอาไปใส่แล้วไปทิ่มไว้หั่นแล้วก็ว่า
เอามีดไผเอาไปทางใดอีกแหละ
แม่นบ่
เข้าหั่นน่ะเอาไป
เผ็ดเด้
เออ
นี่
เออเส้นดำ
ไปกินอยู่หน้าห้องไอ้ล่าแล้วก็ทิ่มไว้หั่นเลย
เนาะ
บ่ได้แช่เส้นดำ
นั่นแหละก็ย้อนแบบนั้นแหละกูบ่ได้โทษไผใดกูโทษตัวเอง
<laughs> เราว่าจะเข้าหั่นคนอื่นนั่นน่ะเก็บไป
เอ้าแล้วแล้วไอ้คนเลาสิเมือบ้านวะ
บ่เชื่อมันบ่ได้
บ่ฮู้นำมันแหละ
เอาเลาเว้าอีหลีแล้ววะ
บ่ต้องไปเชื่อเรา
โอ๊ย ตอนมันเว้านำอ้ายมันก็อั่นจริงจังกว่านี้อีก
เบิ่งเลาลมกับอั่นอ้ายนั่นนะคือสิผิดกันนี่แหละ
กับคุณแบงค์
เออไอ้แบงค์
อ้าว
ไอ้แบงค์
อ้าวลมกันอยู่ไส
เอ้า
กี้นี้
บ่หว่างพวกเจ้ายังบ่อันนั้นน่ะหว่างหว่างแลงหั้นน่ะ
ตอน ตอนเขาได้ยินเสียงลมคือว่าลมในโทรศัพท์มันคือว่าเนาะ
นิสัยเราเป็นแนวนั้นปกติ บ่ได้แปลกดอก
บ่มันวิ่น
เราวีนแล้วเว้าแล้วแล้วก็แล้วไอ้คนนั้น
ผู้ได้โทรหามันนั่นว่ะ โทรโทร
<coughs> อารมณ์ประมาณนั้น
พี่น้องเขา
บ่มีหยังดอก
เดี๋ยวมันเอาโทรศัพท์กูโทรกูอีโทรไปหาเขาก่อนว่าเขาโทรกันเรื่องหยังอีกแล้ว
บู มึงก็โพด จมเด้อไอ้เทพ
เลาว่าพ่อแม่เลาบ่สบายอยู่บ้านเลาว่า
อ๋อไผก็
พอแล้วแหละ
เราได้เห็นเลาจ่มอยู่นี่เดะ
พอที่
พี่น้องเขาเขาได้ยินเรา
โทรไปถามเขาซะก่อน
อาจจะพี่น้องอยากโทรกดดันติหรือว่าจั่งใด
ลมอยู่
พอแล้วแหละสูเอ้ย
ข่อยอยากได้เงิน
กูมัก สองสามสองเจ็ดสองวันมาหมด
บ่ อยากได้เงินก็คือแบบ
มองอันนี้ยังบ่ได้เท่าว่ามองอุ้ยมองน้ำถือเฮ็ดจังได๋นี่
เอา
เอา
มองก็สิปบก่อนแหละ
ไอ้ตา
สิสู้ก่อนบ่เออ
ดีตัวบ่ต้องการชิงค้ำความสูอำนาจจะอยู่ใน
เมื่อไหร่จะเมื่อ
มื้อวันที่สิบสาม
มือไผวะ
เอาคุณมือตามมา
ฮะ
แม่
ตัวเอง
ลงไปบ่เลย
ตัว
ลงไปอยู่คูบาหน่อยคิดฮอด
แต่มันนี้อ้อเล็กไก่เอาไปปล่อยเลย
เออมันมันจันเนาะ
แต่บ่ได้ซื้อ
ฮะเหล็กไก่น่ะ
เด็กนก
จ๋า
จ๋า
จ๋า ซาจ๋า
ห้องเราเราเรียนเดือนละครั้งไง
อ๋ออันนี้เขาเจ้าสิเอาเวลาใดมาเฮ็ด
เออมันต้องมีเวลามื้อใดมื้อหนึ่งเฮาเฮ็ดของเรา
อันนี้เขาเจ้าไปแล้ว
แม่คันเฮาเฮ็ดมันก็บ่คือเฮาเก็บห้องอะไรแม่นบ่ล่ะ
เกลี้ยงคักเลยล่ะมีห่อจักพันเกาะเงินกีบเบิดเกลี้ยงออดอนสิไปซื้อหมี่หม้อหมี่ห่อสี่พันบ่หกสองสี่หกได้สามห่อสี่ห่อ
อ๋อข้าวกินมากินเหรอเดี๋ยวสิถามมาให้เอาลืมปิดไมค์นั่นน่ะ
บ่ไมค์ในเสื้อมันดังเขาที่เราเสียบก้น
เพื่อนอีหยังก็เข้าห้องน้ำดังๆจกโคกเออ
อย่าว่าได้ใส่ไม้แล้วเข้าไปเหี่ยว
ฮะ
ใส่ไม้แล้วเข้าไป
กูเห็นหลายคนแล้วลืม
ใส่ไม้แล้ว
ซื้อหมี่ก่อนสวัสดีค่ะ <coughs> ลาอีลอยดามาชีวิตของอีหลาน้อย
เอาแล้วเป็นไง
เอื้อย ฮัลโหล
อะไร
ซื้ออันนี้แหน่เจ๊
อะไร
หมี่
ไปเอาเลือกเอา
จักมาได้จักห่อ
หนึ่งห่อสองห่อสามห่อได้สี่ห่อ
สี่ห่อ
ไปเลือกเอา
สิสู้บ่ถอยค่อยๆเช็ดรอยน้ำตาขอบคุณหลายๆแห่งใจที่มอบให้มาฮักแพงรู้ตนคำลาให้เศร้าดามาอีหลาแน่เด้อ <coughs> ไวๆแหละดีสุดแล้วพู้ <coughs> เส้นทางชีวิต สี่ห่อเด้อเจ้ ฟ้าลิขิตดาดจักกะเขาเจ้าพากินหยังมายุมาเนี้ย ปัญหามากมายหลากหลายที่ต้องเผชิญ ความหวังอีหลา
เดฟเหี้ยกูไม่ได้ด่ามึงนะกูด่าหม้อ
โอ้
ตังบ่พอได้นี่
จักหน่อยตกหมอ
บ่เป็นหยังตูนได้นั่งนะไอ้ดีใจแล้วมึงไอ้บ่นั่งบ่เป็นหยัง
ไอตาสิวะ
จบบ่ต้องดูไขมันดังเจ้าไขมันหยุดงานแหละ
จุ่มไอตา
บ่เฮาเฮาปกตินะที่ว่าไอ้ตา
อัน เบิ่งเฮา
หยอดเคยเห็นหยอดผู้ชายเปล่า
เอา
มานั่งนี่ก็ได้
เห็นแล้ว
จานทำไปใส่
แต่ว่าเจ้ากับโพตี้หยดลาตลอดตลอดเว้าดิมันเกิน
เอา
ไอ้
ไป
หยอดหินมันแตกเขาก็ได้เนาะ
ไอ้ตาเอาไปบ่ใครเอาไปจานเขา
ได้จานไปอยู่
หาโทษเจ้าเด้ ดูสิเอง ทิมบ่นี่ ทิมโลดบ่ถูกดอก ของผู้เหลือ
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ละ
มื้อนี้วันที่สิบเอ็ดอีกห้ามื้อ
เอ็ด
ฟ้าสีแคบเว้ย
อ้าวลอตเตอรี่นี่ออกแล้ววะตั้งแต่งวดที่หนึ่งพุ่นติบอก
เพราะว่าที่นี่ทิมเลยเด้
ฮะ
ตอนนี้
ลวกอะไรบ่
คนนี้คนไอ้แบ๊ด้วยจ้ะ
ไอ้แบงค์พี่แบงค์จ๋าพี่ผลเด้
แซดเอา
ไอ้คนเนี่ย
ยัง
ลาเอิ้นมันไม่ด่า
เออแล้ว
มารับไป
เพราะว่าเรา
แม่นไผแต่งแก้วมาแซ่บแซ่บแท้เจ้าวะ
หึ
เจ้าแต่งแก้วมาวะ
อืมฮะใช่บ่ปลาแดกไอ้พ้น
ยังบ่ทันได้กิน
ปลาแดกไอ้พ้น
บ่แซ่บบอกเลย
ปลาแดกไอ้พ้นใช่บ่
เดี๋ยวให้ย่ามก่อนบอก
ไอ้แบงค์ก็หับ
ทุกแล้วว่ะ
ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์มาแม่มากิน
อืม
ทุกอ่ะ
ยังว่าอันนี้นะแซ่บ
ปลาแดกไอ้พ้น
เอา
ปลาแดกไอ้พ้นใช่บ่
แซ่บ
เนาะ
แซ่บ
ปลาแดกไอ้ฝนค่ะก็
ปลาแดกไอ้พ้นแซ่บอีหลีได้
โรงงานแล้วผ่านเนาะ
คักได้ปลาแดกไอ้พ้นบ่แม่นเว้าสิซื้อซอยเราอยู่เอาขึ้นเครื่องได้บ่
โอ้โอ้
ฮะ
ให้เราฝากเมื่อบ้าน
เอาขึ้นเครื่องได้คันบ่หลายตุก
ระวังมันระเบิด
อุ้ย
ตัวใด
ปลาแดกปลาแดกปลาแดกขึ้นยนต์
ตัดคนดังเฮงก็ตูมเหม็น
บ่เป็นหยังเวอร์
ปากมันปะ
เอาขึ้นได้อยู่เขาเอาใส่ใต้เครื่องกูเบิ่ง
มันบ่แม่นระเบิด
เออ
ส่งละ
ท้าเขาบอกนั้นท้าส่งมัน
ตรงเนี่ยถ้าลงกับไอโฟนแล้วเด้
พันห้า
อีนิว
ไอ้แบงค์ใจสองพัน
โอ้ยยากจังเลย
ซื้อให้ยังน้ำห้องอ้ายก็มี
กินข้าวน้ำหนักอยู่ห้องเมื่อกี้กินว่าเดี๋ยวนึงเราถ้ากินจุ้งว่ะ
น้ำบ่เย็น อันนี้เป็นหมูตีเนาะพี่น้อง
งัว
กินแล้วนะ
งัวหมดนี่นะไอ้ต้ายังว่าเนาะ
เออตอนแก้ความ
กินอันนี้
ก่อน
เขาบอกบอกเออนั่นเลยเพราะว่าพวกสาวสามมันแตกเลยพวกสาวสาวสองสอง
แม่นอะไร
โอ้ห้องไอ้แบงค์อันล้างแอร์ใหม่แม่นบ่
อืมเอ๋ห้องค่อยดัง
ดังตรง
ของข่อยยังไม่ได้ล้างเลย
ปกติอันนั้นบ่ได้ดังแล้วมาล้างให้มื้อนั้นแล้วว่ะ
ดัง
<laughs> เอ้าค่อยนอนอยู่แล้วค่อย
ดังทางในทางนอก
ทางหนาวเอ๋อยู่อันหนาวเลย
ข้างใน
เดี๋ยวถ้าเราล้างอีกมันคือมีแต่แนวเพแฮะ ตู้ซักผ้าเพิ่นก็อันเซ็นเซอร์เพ
แม่คนเก้าอยู่อ่ะ
อืม
เอาว่ะ
ห้องค่อยกันที่เป็นอะไร
เอาในตู้ซักผ้ามันมันมันบ่เคยล้างเนาะมันล้างแล้วมันก็รวน
นี่ลูกชิ้นอีหยังอันเนี้ยคือคักแท้
เรียกว่าเราแปล
ได้แล้วบ่ได้ขึ้นละ
ฮะ
<coughs> บ่
ได้ขึ้นละ
ไป บาทเดียว
ไปป้าไว้โดน
อืม
เอ๋ดัง
ถามแล้วก็ว่าเรามือใดเรามา
คักเนาะแพงบ่หม่อง
เอาเราอยู่บ้านใดอยู่ในเมืองเด้
ดูคำซานี่นะ
ฮะ
แพง
เอา
บ่
แต่ว่าเรา
ไฟไฟคอย
ขอบใจถ้วยตัวเอง
ขอบใจมอม
ทิชชูกูพร้อม
อันนี้
ขอบใจคนเลี้ยงพุ่นน่ะไอ้ต้า
อืมจบบ่
ขอบใจมาทุกคนกูก็ขอบใจเลยเด้อกูว่าสาวสวรรค์เลี้ยงเอ้ากู
เออ
ทอกก้อนหมู่แล้ว
สาวสำไหน
หลายสิเป็นแซ่บมาเด้อค่ะ
อืม
สิ่งที่ได้กินอย่างแซ่บ
เอ้าก็บ่เห็นสาลาย
อืมแซ่บอีกเลย
เออสลายไปแส
คือ
คือมีแต่พักห่ม
บอลงแล้ว มันละลาย
เดสลาย
อ้ายสู
เอาจอนบ่อยู่อ่ะ
บ่แม่น สลายเป็นใบ
ไอ้แบงก์ก็บ่มากินนำน่ะ
เด้นี่เด้เจมองเอาพัก
สลายวากาเม
แกเอามาให้
ลงไม่บ่เจมอง
อยู่ข้างนึงจะบอก
มื้อแลงซื้อจุมากินบ่
เอาเอาลง นี่นี่นี่
เฮ็ดปิ้งไส้อัน
นี่
อืม
พันอันหัวจิงไข่
เลิกๆ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
อ๋อ
มีกับปลากับปลาด้วย
อืม
เอ้ยทิพย์เอ้ยทิพย์ย้ายอันไวไฟใหม่บ่
ไปซื้ออยู่ห้องอันคาซาอยู่ในใกล้ๆนี่
ก็นะ
เอามันคือเต็มอัน ไวไฟ หนึ่งมันคือเต็มอยู่นี่นะ
เต็มจะเข้าในแล้วบ่ได้อืม
เออนั่นนะ
อืมมันพังมาแบบนี้เด้เล็กหนึ่ง
อืม
ตำรวจกับโบได้น่ะ
ถ้าแม่น
ฮะ ตำรวจกับโบได้
ตัวสองก็บ่ได้ตัวสองนี่แล้วสองมัน
ไอทิพย์ของเจ้า
บ่ได้
เป็นบาง
จะกิกก่อน
เอา
ช่วง
ไอทิพย์จะใช้จะกิกก่อนสิบอ่ะ
แม่น
มันเป็นบางช่วง
มันเป็นบางช่วงโทรใดกะ
โอ้ยขนาดอันเบอร์เติมเงินมันก็ยังบ่ได้
อืมเบอร์เติมเงินมือมือยังเหลือที่เดียว เนาะ จะไปว่าอย่างกับเน็ต
เติม
มา
เลย
ตอนนี้ใช้แบบหลักสองแล้ว
มาม่า
เบอร์หลักสองแล้ว
เมื่อย
แซ่บมาก
ค่าโทรโข่งค่ะ
แต่ว่างงแฮงแต่บ่ได้ต้องได้เข้าไปตั้งค่า
อืม
อ๋อ
แต่เน็ตบ่ได้ต้องได้เข้าไปตั้งค่าคันแบบ
เจ๊มองเจ๊มองคือว่ากินเจ๊มอง
Android แล้วเชื่อมได้
เป็นจะแซ่บเนาะเจ้าเนี่ย
กินไหม
กินอยู่เฮาหาไปจับเพิ่น
อ๋อแทบขอเออ
เออไอเป็นห่วงเจ้าหน่อยก็ว่าอัน
เบิ่งเบิ่งเบิ่งไปทางนี้
ไปซื้อแล้วบ่ได้กิน
เจียวโยสุเจ้า
เป็นแล้วแม่
ซีมันก่อนเออจักโมงแล้วนี่นะสิบสองโมงอืม
แซ่บก่อน กินบ่ได้ละ
แซ่บบ่เอื้อ
ยังเทื่ออยากหลาย
อืม เอออิ่มแล้ว
บดจนฮอด
คุณยาเอาไปเออหิวข้าว
สิบดจนฮอดนั่นสิบเอ็ดโมงห้าสิบเก้า
สิบโมงห้าสิบเก้า
แจ่วมันคือหวานใช่ปะ เราบ่ได้เอาแจ่วสุกี้มาตัดเนาะ
เอามะนาวพี่
ตัดก็ได้มะนาว
เอาอีพ่นบุกกินเหรอ
มองเอาสไลด์ใส่อีกบ่
สาลายอยู่หลัง
ไม่ใส่สาหร่ายอันอันอันนี้มะ
ตัวแซ่หมดแล้วบ่
เรานอนอยู่ห้องนั้นน่ะไอ้พล
อืมนั่นแหละ
เจ้าอกหักว่ะ
ก็ไว้กินไม่ได้